รถยนต์อเนกประสงค์รถครอบครัว 7 ที่นั่ง รถเข้าใหม่ไมล์น้อยเพียง 20,000 กิโล ปี 2020 FORD EVEREST 2.0 Turbo Titanium ปี 2020 ไมล์เพียง 20,000 กิโล รถครอบครัวสายลุย ออฟโรด รถคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยนะคะ เรามาชมภายในของรถคันนี้กันเลยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะได้แบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้จากพวงมาลัยเลย รถคันนี้ใช้งานน้อยจริงๆค่ะ ไมล์เพียง 20,000 กิโลเท่านั้นเอง รถคันนี้นะคะได้หน้าจอสัมผัสค่ะ มีทั้งเชื่อมต่อบลูทูธและกล้องมองหลังด้วยนะคะ เกียร์ของเขานะคะได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วค่ะ และแถมหุ้มหนังดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารแถว 2 นะคะยาวบอกเลยว่านั่งสบายมากๆค่ะ เขามีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ และมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้มานั่งภายในรถ FORD EVEREST คันนี้แล้วค่ะ สัมผัสแรกนะคะ บอกเลยว่าพวงมาลัยของเขาค่ะ ขับเบามากๆเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราๆก็ขับได้แบบสบายๆเลยค่ะ แทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะของเขาได้เป็นเบาะหนังค่ะ แถมปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ และรถคันนี้นะคะได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทแล้วค่ะ สำหรับด้านท้ายของ FORD EVEREST คันนี้นะคะ เปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับภายในห้องผู้โดยสารแถว 3 นะคะ เขาสามารถพับเบาะได้นะคะ และเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับเบาะผู้โดยสารแถว 2 ของเขานะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เช่นกันนะคะ พับเรียบแบบนี้เลย นี่เก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ได้สีเดิมบางทั้งคันเลยค่ะน็อตข้างประตูนะคะ ต่างๆ ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะ ว้าว เปิดฝากระโปรงของเขาเบามากๆเลยค่ะ เพราะของเขานะคะมีเป็นโช้คคู่หน้าแล้วนะคะ เรามาชมภายในห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร เทอร์โบคู่ ให้กำลังแรงม้ามาถึง 213 แรงม้ากันเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สวยสะอาดมากๆค่ะ เหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยค่ะสำหรับคานด้านหน้านะคะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบเลยค่ะ เรามาชมกันที่ฝากระโปรงกันเลยค่ะน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการแกะขยับค่ะ ฉนวนกันความร้อนของเขานะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการแกะขยับเช่นกันค่ะ สำหรับน็อตแก้มทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีการแกะขยับเลยค่ะ ล้อของเขานะคะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone ได้เป็นยาง Bridgestone ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ โอ้โห กระจกมองข้างของเขานะคะ ใหญ่มากๆค่ะ และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะสำหรับไฟหน้าให้ความโดดเด่นด้วยไฟ LED มาพร้อมไฟ DRL กระจังหน้าได้เป็นโครเมียม และโลโก้ Ford เห็นเด่นชัด รถคันนี้ได้เป็นสีเดิมๆ สีสวยเงางามเดิมบางทั้งคันเลยค่ะ แทบไม่มีริ้วรอยการขูดขีดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ FORD EVEREST 2.0 Turbo Titanium ปี 2020 ใช้งานน้อยมากๆ ไมล์เพียง 20,000 กิโล ราคาป้ายแดงของเขาอยู่ที่ 1,439,000 บาท แต่วันนี้ทาง ที.อาร์.คาร์จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เหลือราคาเพียง 959,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมศูนย์ทะเบียน สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นออกรถวันนี้ออกรถเพียง 999 บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 2.79% ฟรีบริการขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาหนาถึง 7 ไมครอนจากเยอรมันสำหรับ FORD EVEREST คันนี้นะคะเยาขอจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆไปเลยค่ะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 179 รายการ 2 ปีเต็ม ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศนาน 2 ปี สำหรับใครที่กำลังมองหา Everest นะคะสำหรับสายลุยสายเที่ยวนะคะ ขับในเมืองนอกเมืองบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0894433774 ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0806588999 หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือ2 ที.อาร์.คาร์ Line @TRcar สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ